หลังจากพากินสังหารราชาเพื่อนเก่าเพื่อยึดเมืองฟาลันพระราชาก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ด้วยใบหน้าที่แจ่มใสกว่าเดิม ทหารในวังที่เปลี่ยนฝ่ายพร้อมพากินร่วมกันขับไล่กินแทรเจดีออกไปได้อย่างง่ายดาย เขาเริ่มฟื้นฟูเมืองลดภาษีปรับปรุงบ้านเรือนสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้เมืองกลับมาคึกคักอีกครั้ง พร้อมมอบเงินพันล้านเหรียญให้พระราชาไปบริหารต่อและสร้างบาเรียระดับ เอส เอส ปกป้องพระราชวังเพื่อกันไม่ให้ใครมาชิงเมืองได้อีก แต่พากินยังมีเรื่องต้องสะสาง กิลแทรเจดีเป็นเพียงสาขาย่อยของ Punishment กิละที่แอบอ้างเป็นราชันแดงเขาตัดสินใจไปลบมันออกจากเมืองนี้ ค่ำคืนนั้นพากินใช้มาถึงตึกกินพวกมัน คันธนูเพลิงถูกยกขึ้นศรสีแดงลุกไหม้พร้อมพลังอัดแน่น ลูกศรถูกปล่อยเปลวเพลิงลุกโหม เสียงโกล่าละดังขึ้นสมาชิกกิววิ่งดับไฟแต่สุดท้ายตึกทั้งหลังเหลือเพียงเถ้าถ่าน ข่าวการยึดเมืองและการเผากิลแพร่สะพัดไปทั่วเกม ผู้เล่นเลน พี ซี ในฟาลันต่างยิ้มได้อีกครั้ง ด้านกิลแทรเจดีพยายามบุกมาชิงเมืองคืน แต่ก็ต้องถอยเมื่อเจอบาเรียไฟระดับ เอส เอส ที่แข็งแกร่งเกินต้านณ ดันเจียนระดับ เอส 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 เหล่าผู้เล่นคลาสเก้านับสิบและคลาสแปดนับร้อยกำลังรุมสู้บอสมังกรยักษ์ย้าย ในขณะที่อีกกลุ่มพักอยู่ด้านนอกชายหนุ่มกรอกเงินคาตานะยาวฉายาสีขาวเหนือศีรษะราชันแห่งแสงคริส ข่าวกรองรายงานถึงเขา เมืองฟาลันถูกยึดโดยราชันแดงคริสเงียบไปชั่วครู่แล้วสั่งเพียงว่า ส่งคนเฝ้าดูอย่าเพิ่งเคลื่อนไหว จากนั้นเขาก้าวลงสู่สนามรบ ท่าดาบถูกร่ายแสงสีขาวเรืองรองเจิดจ้า ร่างพุ่งด้วยความเร็วแสง คมคาต้านะเฉือนบอสมังกรขาดตั้งแต่หัวจรดหาง เสียงเฮดังขึ้นทั่วดันเจียนคริสยืนมองร่างมังกรสลายไปเป็นแสงพลางพึมพำ ราชันแดงงั้นหรือครั้งหนึ่งฉันก็อยากรู้ว่าใครกันแน่จะยืนอยู่บนจุดสูงสุด